ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ของจิตไปก่อน เมื่อบริกรรมพุทโธจนจิตเป็นสมาธิแล้ว ให้วางพุทโธและกำหนดผู้รู้คือจิต เมื่อพักอยู่ในความสงบ พอสมควรแล้ว ให้ถอนจิตขึ้นมา กำหนดพิจารณากายส่วนใดส่วนหนึ่งก่อน พิจารณาอยู่จุดเดียว จนเกิดความชำนิชำนาญ แล้วจึงขยายต่อไป สู่ส่วนอื่น จนทั่วทุกส่วนของร่างกาย เบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงไป พิจารณาให้รู้ ให้เข้าใจ หมดสงสัยทั้งกายตน กายผู้อื่น ทั้งหญิงทั้งชาย พิจารณาให้รู้แจ้ง เห็นจริง ในไตรลักษณ์ อย่าให้จิตส่งออกภายนอกกาย เอากายนี้เป็นเป้าหมายในการพิจารณา เอากายนี้เป็นมรรค เอากายนี้เป็นผล ถ้าผู้ปฏิบัติส่งจิตออกนอก รู้ภายนอกจากกายนี้ เป็นการปฏิบัติที่ผิดทาง การเจริญภาวนาให้ยึดเอาอายตนะภายใน 6 อย่าง มาเป็นอารมณ์เพื่อทำให้ใจสงบ การพิจารณา ต้องน้อมนำเข้ามาสู่ภายใน พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ก็จะวางเอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้กล่าวไว้ว่า เหตุก็ของเก่านี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าของเก่า ของเก่านี้ได้แก่ ขา แขน ตา หู จมูก ลิ้น กาย เมื่อเวลาปฏิบัติ ภาวนาก็ให้พิจารณาอันนี้แหละ ให้รู้แจ้งภายใน นักปฏิบัติต้องพิจารณาตรงที่ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ ให้พิจารณากาย พิจารณาใจ ให้เห็น ให้เกิดความเบื่อหน่าย ผู้ปฏิบัติต้องน้อมเข้าหาสมมุติ ให้เกิดวิมุตติ พิจารณา ให้รู้แจ้ง สมมุติ ให้เกิดเป็นวิมุตติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้อันนี้ ให้เห็น ถึงของเก่า ซึ่งไม่จีรัง ยั่งยืน ต้องผุไป เน่า เปื่อยไปในที่สุด พระธรรมเทศนา หลวงปู่แหวน สุจิณฺโณ